บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากคุณสมคิดด้วงเงิน ผู้สืบสานรากเหง้า งานศิลปะหัตถกรรม ทองลงหิน ศิลปะหัตถกรรมทองลงหิน คือหัตถกรรมอันวิจิตรงดงามที่มีสืบทอดกันมาอย่างช้านาน ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ แต่ปัจจุบันศิลปะหัตถกรรมแขนงนี้กลับใกล้เลือนหายไปตามกาลเวลา
เครื่องทองลงหินเราเนี่ยนะครับ มันมาจากอยุธยา สมัยนั้นเนี่ยก็จะทำพวก ขันลงหินทำพวกระฆังทำพวกฆ้อง เครื่องดนตรีนะครับหลังจากประเทศเราโดนสงครามประเทศพม่าลุกไล่มาแล้วก็ ย้ายจากอยุธยามาอยู่บางกอกน้อย ซึ่งตอนนี้บางกอกน้อยก็ยังทำอยู่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็มาทำอยู่ที่ถนนกิ่งเพชรสอสำราญไทยแลนด์ ซึ่งก็จะทำเป็นประเภทเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารทั้งหมด
คุณสมคิดด้วงเงิน ช่างทองลงหิน ผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้มาตั้งแต่รุ่นพ่อ และปัจจุบัน คุณสมคิดด้วงเงิน ก็ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้า ถ่ายทอดงานศิลปะหัตถกรรมแขนงนี้ สู่ชนรุ่นหลังต่อไป
มีความภาคภูมิใจแต่ก็มีความเสียใจอยู่ ส่วนหนึ่ง คือว่าอาชีพนี้มันจะหดหายไป เพราะงานฝีมือเนี่ย ผมลองสอบถามหน่วยงานต่างๆแม้แต่ประเทศอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ช่างฝีมือเนี่ยจะหายากแล้วก็น้อยลงน้อยลง ผมก็เกรงว่าอาชีพนี้เนี่ยมันจะสูญพันธุ์ก็เป็นห่วง
ไทยเบฟขอบันทึก คุณสมคิดด้วงเงิน ผู้สืบสานรากเหง้า งานศิลปะหัตถกรรม ทองลงหิน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน